โจทย์สมการเชิงอนุพันธ์แบบเอกพันธ์ โจทย์ dy ส่วน dx เท่ากับ x บวก y ส่วน x ลบ y วิธีทำ ให้ v เท่ากับ y ส่วน x แล้วเปลี่ยน y เท่ากับ vx dy ส่วน dx เท่ากับ v บวก x dv ส่วน dx แทนค่าในสมการเดิม แทน y เท่ากับ v x และ dy ส่วน dx เท่ากับ v บวก x dv ส่วน dx ลงในสมการ v บวก x dv ส่วน dx เท่ากับ x บวก vx ส่วนด้วย x ลบ vx ย้ายข้างจัดรูปสมการ v บวก x dv ส่วน dx เท่ากับ x คูณกับ 1 บวก v ส่วนด้วย x คูณกับ 1 ลบ v เท่ากับ 1 ส่วน 1 x dv ส่วน dx เท่ากับ 1 บวก v ส่วน 1 ลบ v ลบด้วย v จัดรูปไปทางขวา 1 บวก v ลบ v คูณด้วย 1 ลบ v ส่วนด้วย 1 ลบ v เท่ากับ 1 บวก v ลบ v บวก v กำลังสองส่วน 1 ลบ v เท่ากับ 1 บวก v กำลังสองส่วน 1 ลบ v x dv เท่าส่วน dx เท่ากับ 1 บวก v กำลังสองส่วน 1 ลบ v แยกตัวแปร 1 ลบ v ส่วน 1 บวก v กำลังสอง dv เท่ากับ 1 ส่วน x dx และอินทิเกรตโดยการใช้การแยกเศษ 1 ลบ v ส่วน 1 บวก v กำลังสองเท่ากับ 1 ส่วน 1 บวก v กำลังสองลบ v ส่วน 1 บวก v กำลังสอง อินทิเกรต 1 ส่วน 1 บวก v กำลังสองลบ v ส่วน 1 บวก v กำลังสอง dv จะได้เท่ากับอินทิเกรต 1 ส่วน x dx จะได้อาร์คแทน v ลบ 1 ส่วน 2 ลอน 1 บวก v กำลังสองเท่ากับลอน 1 บวก v ส่วน 1 ลบ v ลบด้วย v จัดรูปไปทางขวา 1 บวก v ลบ v คูณด้วย 1 ลบ v ส่วนด้วย 1 ลบ v เท่ากับ 1 บวก v ลบ v บวก v กำลังสองส่วน 1 ลบ v เท่ากับ 1 บวก v กำลังสองส่วน 1 ลบ v x dv เท่าส่วน dx เท่ากับ 1 บวก v กำลังสองส่วน 1 ลบ v แยกตัวแปร 1 ลบ v ส่วน 1 บวก v กำลังสอง dv เท่ากับ 1 ส่วน x dx และอินทิเกรตโดยการใช้การแยกเศษ 1 ลบ v ส่วน 1 บวก v กำลังสอง เท่ากับ 1 ส่วน 1 บวก v กำลังสอง ลบ v ส่วน 1 บวก v กำลังสอง อินทิเกรต 1 ส่วน 1 บวก v กำลังสอง ลบ v ส่วน 1 บวก v กำลังสอง dv จะได้เท่ากับอินทิเกรต 1 ส่วน x dx จะได้อาร์คแทน v ลบ 1 ส่วน 2 ลอน 1 บวก v กำลังสอง จะได้เท่ากับ ln absolute x บวก c แทนกลับในรูป v เท่ากับ y ส่วน x จะได้ว่าอาร์คแทน y ส่วน x ลบ 1 ส่วน 2 ลอน คูณด้วย 1 บวก y ส่วน x ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ ln absolute x บวก c